สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป สาม นะครับ ก็อ่ะให้นักเรียนทุกคนนะครับ เอาหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ขึ้นมาเลย รอบนี้นะครับเราเรียนกันถึงหน้าที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ มาเริ่มเลยนะครับ การคูณจำนวนที่มีสองหลักกับจำนวนที่มีสองหลัก อ่า เดี๋ยวจะบอกนะเป็นยังไง หนึ่ง พิจารณารูปแล้วเขียนจำนวนการคูณลงในช่องว่างให้ถูกต้อง อ่า เขาก็จะมีแผงเม็ดยามาให้เห็นไหม ประมาณนี้ แล้วก็เขาเขาถามว่าจากรูปจะได้จำนวนแคปซูลยาจุดๆๆคูณจุดๆๆเท่ากับกี่แคปซูล ทำยังไงล่ะ เจอแบบนี้ให้นักเรียนนะครับ นับแคปซูล ว่าในหนึ่งซองเนี่ย มันมีเท่าไหร่ นับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มันมีหนึ่งซอง หนึ่งแผงเนาะ หนึ่งแผง มีสิบเม็ด อ่ะ เราใส่ไปก่อนเลย สิบ แล้วนักเรียนก็นับแผงว่ามีเท่าไหร่ก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อ้าว เราได้ สิบสาม แผง ถึงตรงนี้นะครับ บางคนอาจจะสับสน ไม่รู้ว่าไม่เคยคูณสองหลักมาก่อนเลยคุณครูทำยังไงเนี่ย ให้ทำแบบนี้ สังเกตนะครับ มันมี สิบสาม คูณกับ สิบ ใช่ไหม วิธีของคุณครูเนี่ย ถ้าเจอหลักแบบนี้ วิธีง่ายๆเลย มันมี สิบ เอา ศูนย์ ไปไว้ตัวสุดท้ายเลย ใส่ศูนย์ไว้เลย หลังจากนั้น ศูนย์ก็จะหายไปใช่ไหม เหลือ หนึ่ง ก็เอา หนึ่ง เนี่ยไปคูณ สาม หนึ่ง คูณ สาม ได้ สาม หนึ่ง ก็ หนึ่ง ไปคูณ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง คูณ หนึ่ง ได้ หนึ่ง ถ้าได้ตามนี้คือคำตอบที่ถูกต้อง แต่จะมีบางคนสับสน สิบสามคูณสิบ เท่ากับ เอาศูนย์ไปเหมือนตามคุณครูเลย อ่าแต่เราเนี่ยเอาหนึ่ง หนึ่งคูณสามเท่ากับสาม หนึ่งคูณหนึ่งเท่ากับหนึ่ง ถ้าตอบแบบนี้นะครับ ผิดนะครับถามว่าเคยเจอไหมเคยเจอ เจอเยอะด้วยนะครับปสามคูณผิดเลยนะครับ แล้วจะมีการคูณอีกแบบหนึ่งก็คือตั้งแบบนี้การคูณแบบแนวตั้งสิบสามคูณสิบ อ่า มันต้องเริ่มจากศูนย์ก่อนศูนย์ไปคูณหลักหน่วยศูนย์คูณสามได้ศูนย์ ศูนย์คูณหนึ่งได้ศูนย์คราวนี้มันจะเลื่อนเป็นหนึ่งในหลักสิบเราต้องเติมศูนย์เพราะเอาตรงนี้มันคือหลักสิบ อ่ะจะแยกออกมา มันก็คือเอาหนึ่งไม่สิเอาสิบไปคูณสาม สิบคูณสามก็เหมือนเอาหนึ่งคูณสาม แต่เราใส่ศูนย์ไปแล้วนะครับหนึ่งคูณสามได้สาม หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง อ่า งงไหมครับ ก็เหมือน ตรงนี้มาจาก สิบสาม คูณกับสิบนั่นแหละครับ ก็ได้หนึ่งร้อยสามสิบ แต่วิธีการที่มันถูกต้องนะนี่มันต้องบวกกันก่อนศูนย์ สาม หนึ่ง งั้นครูยกตัวอย่างในหน้าต่อไปแล้วกันเอาเราตอบก่อนนะครับหน้านี้ตอบสิบสามคูณสิบเท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบอ่ะไปดูข้อสอง ข้อสองนะครับ มียี่สิบลิตร มาให้เลยทุกอันไม่ต้องนับแบบแคปซูลเมื่อกี้เราใส่ไปก่อนเลยยี่สิบ หลังจากนั้นให้นักเรียนให้นักเรียนนะครับนับถัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองหรือเปล่า สิบสองอ่ะเจอแบบนี้ทำยังไงเหมือนเดิมครับให้คุณให้นักเรียนนะครับเอาศูนย์ทำไมไปไว้ท้ายสุดหลังจากนั้นเอาสองไปคูณสอง แล้วก็เอาสองไปคูณหนึ่ง สอง สอง สี่ สอง หนึ่ง สอง อ่า ถูก ต่อไปข้อสาม ไป อ่ะมาก่อนเลย ห้าสิบกิโลกรัม อ่าห้าสิบกิโลกรัม ใส่ไปก่อนเลยห้าสิบกิโลกรัมนะครับ หลังจากนั้นนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีหนึ่งแถว มีสองแถวมีสามแถว ห้าคูณสามเท่ากับสิบห้านี่แหละคือประโยชน์ของการคูณเราก็ไม่ต้องนับแบบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามมันเรียงมาให้สวยงามแบบนี้ต้องใช้การคูณให้เป็นประโยชน์นะครับอ่ะ ไม่เป็นไรเอาศูนย์ไปไว้ด้านหลังสุดก่อน หลังจากนั้นเอาห้าไปคูณห้าแล้วก็เอาห้าไปคูณ หนึ่ง ห้า ห้า ยี่สิบห้าใส่ห้าโทษ สอง ห้า หนึ่ง ห้าบวกสองเป็น เป็นอะไรครับ เจ็ดนะครับโอเคถูกต้อง อ่าหลังจากนั้นไปต่อเลย แถม อ่าตัวอย่างการคูณสองหลักนะครับ พอถึงตรงนี้นะครับบางคนเนี่ยอาจจะสับสน ไม่เข้าใจ หรือ ยังงงๆอยู่เดี๋ยวคุณครูจะแยกเป็นสองตัวอย่างแล้วกันอ่ะตัวอย่างที่หนึ่งแล้วกันนะครับ พยายามตั้งใจดูดีๆนะครับอ่ะ ห้าสิบสอง คูณ สิบ เท่ากับ ช่องสี่เหลี่ยม อ่ะ ตัวอย่างที่สองก็เอาเป็น ยี่สิบสองคูณ ยี่สิบเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมและเรียนดูตัวอย่างที่หนึ่งก่อนนะครับ จำได้ไหม เราเรียนเป็นหลักอะไร หลัก ร้อยใช่ไหม ร้อยแล้วก็อะไร สิบ แล้วก็ หน่วยถูกไหมครับ เวลาทำนักเรียนสังเกตตัวเลขมันจะมีห้าสิบสอง ให้เอาเลข ที่มันไม่มีศูนย์เนี่ยพยายามขึ้นก่อน หลังจากนั้นก็คูณกับ สิบ แบบนี้นะอ่าดูนะครับถูกไหมห้า ห้าสิบ ห้าสิบสอง ห้าอยู่ในหลักสิบ สองอยู่ในหลักหน่วยแล้วก็คูณกับสิบ หนึ่งอยู่ในหลักสิบแล้วก็ศูนย์อยู่ในหลักหน่วยหลังจากนั้นนะครับเวลาคูณให้เอาศูนย์เนี่ยไปคูณสองก่อนแล้วก็เอาศูนย์ มาคูณห้า นี่ คือวิธีที่หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์คูณสองได้ศูนย์ ศูนย์ไปคูณห้าก็ได้ ศูนย์เช่นเดียวกันหลังจากนั้น ให้เราเอาหนึ่ง ไปคูณ สอง แล้วก็เอาหนึ่งไปคูณห้า มันจะคูณไขว้กันแบบนี้นักเรียน แต่อย่าลืม จำไว้ หนึ่งตรงนี้ มันคือหลักสิบ ต้องใส่ศูนย์ไว้ก่อนในหลักหน่วยบรรทัดที่สอง หนึ่งคูณสองได้ สอง หนึ่งคูณห้าได้ ห้าหลังจากนั้นเอาสองบรรทัดนี้มาบวกกันศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ สองบวกศูนย์ได้สอง ห้าไม่มีตัวบวกก็ ใส่ห้าข้อนี้ตอบ ห้า สอง ศูนย์ ง่ายๆนะครับ นี่คือตัวอย่างถ้าเห็นภาพน่าจะเข้าใจง่ายๆกว่านี้ เรามาดูการคูณแบบอันที่สอง ดูนะครับ ยี่สิบสองคูณยี่สิบ เท่ากับคุณครูจะแยกออกมามันก็คือ ยี่สิบสองคูณ สองคูณสิบ อ่า งงไหมครับมันก็เหมือน แยกออกมายี่สิบสองอันนี้ก็คือสองอันนี้ก็คือสิบ ถ้าเอาสองตัวนี้มาคูณกันมันก็คือ ยี่สิบนะครับแต่คุณครูแยกออกมาอย่างนี้เพื่อให้นักเรียนเอาสองเนี่ยมาคูณสองตรงนี้และเอาสองมาคูณสองตรงนี้นะครับเราจะเจอในแบบฝึกหัดนะครับ อ่ะสองคูณสองได้สี่ สองคูณสองได้สี่มันก็เหลือสี่สิบสี่คูณด้วย สิบหลังจากนั้น ง่ายเลยเห็นไหมง่ายเลยง่ายเลย เหมือนหน้าที่เจ็ดสิบเจ็ดใช่ไหมครับเอาศูนย์มาใส่ตัวสุดท้ายแล้วก็เอาหนึ่งไปคูณสี่แล้วก็เอาหนึ่งไปคูณสี่ก็ได้ สี่ร้อยสี่สิบ อืมจำไว้ด้วยนะ จำไว้ ฝึกเยอะๆท่องสูตรคูณด้วยนะครับจะได้แม่นอ่ะ เรามาต่อกันที่แบบฝึกหัดอีกหนึ่งหน้าด้วยกันแถมแถมวันนี้แถมนะครับอ่ะ แสดง วิธีหาผลคูณโดยเติมตัวเลขโดดลงในตารางหลักข้อหนึ่ง ห้าสิบสี่คูณกับสิบเห็นไหมครับคุณครูก็เอาห้าสิบสี่ คูณด้วยสิบตามนี้เลยต้องเอาศูนย์ไปคูณอะไรก่อนสี่แล้วก็เอาศูนย์ไปคูณ ห้า ดังนี้เลยศูนย์คูณสี่ได้ ศูนย์ ศูนย์คูณห้าก็ได้ ศูนย์ ถูกไหม ถูกไหมครับ อ่าถูกนะครับหลังจากนั้นเอาหนึ่ง หนึ่งไปคูณ สี่แล้วก็หนึ่งไปคูณห้า แต่ต้องใส่อะไรก่อน ใส่ศูนย์ก่อน ถูกไหมครับ หนึ่งคูณสี่ได้ สี่ หนึ่งคูณห้าได้ ห้าข้อนี้ตอบ ห้าร้อยสี่สิบ ห้าร้อย สี่สิบ อ่า ใครยังงงลองทำตัวอย่างที่สองดูนะครับโดยการหยุดคลิปวิดีโอไว้ก่อนก็ได้ลองทำด้วยตัวเองดูก่อน อ่าใครที่ทำแล้วก็เปิดดูได้เลยนะครับอ่ะ เริ่มจากศูนย์ ศูนย์ไปคูณหนึ่งในหลักหน่วยแล้วก็ ศูนย์คูณเจ็ดในหลักสิบมันแน่นอนว่าศูนย์คูณอะไรมันก็ต้องได้ ศูนย์อยู่แล้วหลังจากนั้นเอาหนึ่งในหลักสิบเนี่ยไปคูณหนึ่งในหลักหน่วยแล้วก็เอามาคูณ เจ็ดในหลักสิบ หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งเอ๊ะอย่างนี้ ถูกไหมนี่แบบนี้ถูกไหมไม่ถูกตรงนี้ต้องใส่อะไร ศูนย์ก่อนแล้วก็เอาหนึ่งไปคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งคูณเจ็ดได้เจ็ดนะครับอย่าลืมนะทำแบบนี้นะครับใส่เลยเจ็ด หนึ่ง ศูนย์นะครับโอเค ข้อสาม ศูนย์คูณห้าได้ศูนย์ ศูนย์คูณหกได้ศูนย์อย่าลืมนะศูนย์คูณห้าตรงนี้ก่อนแล้วก็ศูนย์ไปคูณหลักสิบนะครับหลังจากนั้นก็เอาหนึ่งในหลักสิบเนี่ยมาคูณห้าแล้วก็มาคูณหกในหลักสิบด้วยมันจะไขว้กันนักเรียนนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วบรรทัดที่หนึ่งต่อไปบรรทัดที่สองจำไว้นะอันนี้คือบรรทัดที่หนึ่งอันนี้คือบรรทัดที่สองนะครับ อ่ะหนึ่งคูณห้าได้ ห้าแต่ใส่ ห้าผิดนะครับต้องใส่ศูนย์ให้เรียบร้อยหนึ่งคูณห้าได้ห้า หนึ่งคูณหกได้ หก ถูกไหมเนี่ย ถูกนะครับเอาไปหก ร้อยห้าสิบ หลังจากนั้นนะครับข้อสี่ สิบคูณ สี่สิบสอง สังเกตไหมครับว่าไม่ว่าไอ้นี้มันจะขึ้นก่อนหรืออันนี้มันจะขึ้นก่อนคุณครูจัดแจงตัวเลขโดยเอา ที่มันเป็นศูนย์ลงท้ายไว้คูณเสมอ อ่ามันจะได้คูณง่ายๆนะครับ โอเค แน่นอนว่าอันนี้คือศูนย์แล้วก็ใส่ศูนย์ด้วยหนึ่งคูณสองได้สอง หนึ่งคูณสี่ได้สี่ตอบ สี่ร้อยยี่สิบ อ้าวไวกันหน่อยข้อห้า แปดสิบสามคูณสิบ ใส่ศูนย์ใส่ศูนย์เลยเพราะมันคูณได้ศูนย์ใช่ไหมใส่ศูนย์ให้เรียบร้อยหนึ่งคูณสามได้สาม หนึ่งคูณแปดได้แปดตอบ แปดร้อยสามสิบ ข้อหกนะครับ ศูนย์คูณศูนย์ไม่สิศูนย์คูณเก้าได้ศูนย์ ศูนย์คูณเก้าได้ศูนย์ใส่ศูนย์ให้เรียบร้อยแล้วก็เอาหนึ่งไปคูณเก้าได้เก้า หนึ่งคูณเก้าได้เก้าตอบเก้าร้อย เก้าสิบ โอเค วันนี้นะครับหน้าเจ็ดสิบเจ็ดแล้วก็เจ็ดสิบแปดนะครับ อย่าลืมฝึกท่องสูตรคูณให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ เจอกันใหม่ครั้งหน้าหน้าเจ็ดสิบเก้าถ้ามีเวลาว่างนะครับนักเรียนฝึกทำมาก่อนเลยแล้วมารอเฉลยพร้อมกันนะครับจะได้ตรวจคำตอบไปในตัว เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ